ครับสวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านครับ ที่นี่เชียงของยกกำลังสองครับ ผมอยู่บริเวณ อำเภอเวียงแก่นนะครับ ในช่วงเทศกาล ส้มโอ ของดีอำเภอเวียงแก่นนะครับ เป็นช่วงเทศกาลทุกปีนะครับ เดือน สิงหาคมทุกปีนะครับ บริเวณที่จัดบริเวณ ที่ว่าการอำเภอเวียงแก่นนะครับ ครับ ไปชมนะครับ